ถ้ามันมีแบบ supplement หรือว่าสิ่งที่จะเสริมเราอย่างหนึ่งอะถ้าไมค์เลือกทานอย่างเดียวเลยนะ สิ่งที่ไมค์จะเลือกก็คือ Probiotic สวัสดีค่ะไมค์นะคะ เป็นนักโภชนาการจริงก็เป็นนักกำหนดอาหารด้วยเนาะก็ภาษาอังกฤษก็
อืม
dietitian ทำงานกับโรงพยาบาลโดยตรงเลยอะเราก็ช่วยแบบเหมือนแบบจัดอาหารที่ถูกต้องนะคะไมค์ก็มีประสบการณ์ที่ไปทำ
ดิเชียน อ่า
product ต่างประเทศ ค่อนข้างมี knowledge เห็น product Probiotic ต่างประเทศเยอะมาก ถ้ามันมีแบบ supplement หรือว่าสิ่งที่จะเสริมเราอย่างหนึ่งอะถ้าไมค์เลือกทานอย่างเดียวเลยนะ ถ้าต้อง
supplement ก็คืออาหารเสริมอืม
อาหารเสริมอย่างเดียวเลยอะสิ่งที่ไมค์จะเลือกก็คือ Probiotic ก็คือสรรพคุณอะเขาเยอะมากอย่างตัวเนี้ยค่ะของ C-Care อย่างแรกคือมี Probiotic ทุกคนนะช่วงนี้น่าจะคุ้นหูกันอยู่เนาะเป็นจุลินทรีย์ต่างๆที่ยังมีชีวิตนะคะ
กวนหู
แล้วก็อย่างที่สองที่ดีอะมันก็คือมี
อ่ะ
Prebiotic ก็คือ Prebiotic อะ pre อ่ะมันเป็นแบบอาหารของ Probiotic ก็คืออาหารของจุลินทรีย์ก็คือพอมันมีอาหารคู่กันเนาะแล้วจุลินทรีย์เขาก็จะทำงานได้ดีค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นยิ่งช่วยเสริมกัน
อืม
แล้วตัว Prebiotic เนี่ยก็คือเป็นไฟเบอร์อย่างหนึ่งด้วย
อืม
ประโยชน์หลักๆอ่ะอย่างที่พี่เดียบอกเลยทุกคนจะเข้าใจว่ามันเป็นเกี่ยวกับการขับถ่ายเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเหมือนแบบตัวเนี้ยคือทานเพื่อแบบขับถ่ายดีท็อกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนข้อมูลส่วนใหญ่ก็คนก็จะ
ใช่ไหมคะ อืม
lead ไปให้เข้าใจในเรื่องแบบนี้ว่ากินแล้วขับถ่ายดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ แต่จริงๆแล้วอะถ้าให้นิยามเลยนะ Probiotic อะเหมือนเป็นการปรับสมดุลลำไส้ให้ลำไส้สุขภาพดี
โอ้โหอันนี้คือมันมีความหมายเชิงลึกกว่านั้นเนาะ
อืม ใช่เหมือนเป็นการดูแลลำไส้ในระยะยาวเลย
อืม
ค่ะ ก็คือมันจะไม่ใช่แค่ว่าเราท้องผูกแล้วเราต้องกินพวก Probiotic เข้าไปแล้วทำให้ถ่ายท้องต่างๆเรื่องการขับถ่ายมันช่วยอยู่แล้ว
อ่า
เพราะเขามีทั้งไฟเบอร์และ Probiotic เนี่ยจะเป็นตัวช่วย แต่ว่าคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย
อืม อ่า
แต่แค่อยากดูแลสุขภาพจริงๆอ่ะใช่
ควรกินไหม จริงๆมีหลายคนขับถ่ายดีอยู่แล้วด้วยนะรวมถึงตัวพี่ด้วย
อืม แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะกินทำไมใช่ไหมคะเออแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยคนที่สุขภาพดีก็กินได้
เออจะกินทำไม
เพราะว่าประโยชน์เขามากกว่าเรื่องการขับถ่ายนะคะ
อืม
ก็คือจริงๆงานวิจัยเยอะมาก
อ่า
ยิ่งช่วงนี้สำคัญมากคือเรื่องภูมิคุ้มกัน
เออภูมิคุ้มกันใช่
เออเขาบอกว่าพวก Probiotic เนี่ยมันจะมีงานวิจัยเยอะมากว่าช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในระยะยาวเลยนะคะ
อ่า
มันเหมือนกับว่าในลำไส้ของเราอะถ้าเกิดลำไส้เราแข็งแรงเนาะ
อืม
ก็จะทำให้การดูดซึมสารอาหารหรือว่าการป้องกันเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น เพราะผนังลำไส้มันแข็งแรง
อืม ใช่ผนังลำไส้ก็คืออย่างที่เคยบอกไปเนอะว่าจริงๆคือความรู้จริงๆก็คือเหมือนแบบสุขภาพดีทุกอย่างเนอะระบบภูมิคุ้มกันต่างๆเริ่มต้นที่ลำไส้
อืม ใช่
เพราะว่าหลายคนคือละเลยแล้วก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเนอะก็จะคิดว่าเราถ่ายทุกวันอยู่แล้วหรือบางคนคือไม่ค่อยได้ถ่ายเลยแต่เขาก็เหมือนหลงลืมตรงนี้ไปก็ทานอาหารเข้าไปอย่างเดียวแล้วก็เหมือนเรื่องการ in and out เนอะการขับถ่ายก็ไม่โฟลว์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม หลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะว่า เอ๊ะ ฉันท้องผูก บางคนท้องเสีย จริงๆ Probiotic อะมันช่วยปรับหมดเลย แล้วงานวิจัยอะค่ะต่างประเทศอะอีกอันนึงช่วงนี้เลยนะ ถ้าช่วงที่เป็นปีสองปีที่
เออตอนนี้นี่อัพอัพอัปเกรดเลยนะอัปเดตงานวิจัย
อัปเดต ต่างประเทศทำผลิตภัณฑ์ที่เป็น Probiotic เยอะมากนะคะ แล้วก็บอกว่ามีส่วนช่วยเรื่องอารมณ์
อืม
เพราะมันลิงก์ไปถึงสมอง
อืม อ่า emotion อืม
ใช่อันนี้วิทยาศาสตร์นิดนึงเนาะเขาบอกมันจะมี gut brain axis คือเหมือนเป็นตัว เส้นทางเดินของประสาทอะเชื่อมระหว่างลำไส้ไปสมองเลย
โอ
เพ้ราะฉะนั้นมันจะมีงานวิจัยเยอะมากว่าใครที่เป็น anxiety ก็เหมือนพวกกระวนกระวายหรือว่าเป็นแบบ
โอ้แพน
depression ต่างๆ หรือว่าเอา
ความเครียดอะไรอย่างนี้หรอ
ใช
อารมณ์ความรู้สึกที่เครียด
่ ใช่
กดดันความรู้สึกอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม เขาบอกมันจะช่วยได้
โอ
อืม้แล้วเขาบอกเลยว่าลำไส้เหมือนเป็นสมองที่สองของร่างกายเลย
เออใช่ใช่เราเหมือนแบบว่าเราก็ไปโฟกัสตรงอื่นมาแต่ว่าเราหลงลืมตรงเรื่องของลำไส้ของเราเนาะแต่ลำไส้นี่มันเป็นจุดที่แบบคือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราทานอาหารเข้าไปแล้วคือเหมือนแบบการขับถ่ายเราดีแล้วจุลินทรีย์ชนิดดีอยู่ในลำไส้มากกว่าแล้วก็อาหารของจุลินทรีย์มากกว่าอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันสมดุลได้แล้วก็ทำให้การขับถ่ายดีทำให้การดูดซึมก็คือสุดท้ายการดูดซึมอ่ะต่อให้เรากินอาหารดีมากเลยกินวิตามินกินอาหารเสริมเยอะมากแต่ว่าระบบการดูดซึมเราไม่ไม่ดีอ่ะมันก็เท่านั้นจริงๆเนาะเพ่ราะว่าลำไส้ไม่ได้มีการเคลียร์ของเสียออกไปด้วย
อืม ดีด้วยอ่ะ ดูดซึมไม่ดี ใช ใช่